ช้างครับขอช้างชิดซ้ายหน่อยครับผมจะนำให้
ก็มาร่วมด้วยช่วยกันครับนะงานอำเภอบึงสามพันเป็นงานของพวกเราชาวอำเภอบึงสามพันทุกคนนะครับครับ ครับ เชือกที่เจ็ดนะครับพายเอ่อ สีดอนะสีดอโพเงินนะครับ เชือกที่แปดเชือกที่เก้า มาแล้วนะเชือกที่เก้าเนี่ยท่านผอ.สมศักดิ์ดีแป้นใช่ไหมครับมองไกลๆเนี่ยเนาะโอ้โดดเด่นเหลือเกินนะครับอนุโมทนาสาธุครับนะไม่มีบุญไม่ได้ขี่ช้างใหญ่นะครับวันนี้ ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองนะโบราณว่าจะนำความรุ่งเรืองมาสู่นะอำเภอบึงสามพันนะครับเราจะได้เห็นความรุ่งเรืองบังเกิดขึ้นในอำเภอบึงสามพันเราด้วยที่มีนะเอ่อนะพญาสัตว์ใหญ่นะครับช้างเนี่ยถือว่าเป็นนะ พญา สัตว์ที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็ เป็นสัตว์ที่นะมี ความสามารถนะครับหลายๆด้านด้วยกันมนุษย์สามารถที่จะฝึกได้นะครับแล้วก็ ก็อยู่คู่กับคนไทยเรานะครับมาตั้งแต่สมัยอดีตการสมัยในอดีตนั้นนะครับ ในการออกรบแต่ละครั้งก็อาศัยช้างนะครับนะเป็นพาหนะในการออกรบของ พระมหากษัตริย์ในสมัยโบราณนะครับในยุคปัจจุบันนะครับก็ ช้างก็ยังเป็น สัตว์ที่นะทรงคุณค่า ต่อ พี่น้องเราชาวไทยอยู่นะครับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น พิธีนะครับของพระราชสำนักนะครับจนกระทั่งมาถึงพิธีของราษฎรเรานะครับ ช้างจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่วันนี้มาให้พี่น้องเราชาวอำเภอบึงสามพันได้ชมนะครับ ความสวยงาม ความยิ่งใหญ่ความอลังการ และนะ ความ รุ่งเรืองที่จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องเราชาวอำเภอบึงสามพันนะครับ ตามมาครับขบวนขบวนหนึ่ง ครับ ขบวนที่เจ็ดนะครับเป็นขบวนรถพระพุทธเจ้ายี่สิบเก้าพระองค์ครับขอเชิญ ครับ วิ่งขวามาเลยครับทางขวามาเลยสารวัตรโต้งรอรับอยู่นะครับท่านสารวัตรกำนันตำบลกันจุนะครับรอรับขบวนนะครับรถ ขบวนรถประดิษฐานพระพุทธเจ้ายี่สิบเก้าพระองค์นะครับนี่ก็เป็นขบวนที่เป็นบุญเป็นกุศลนะครับกับพี่น้องเราชาวอำเภอบึงสามพันครับนะ ช้างเก้าเชือกนะครับเพื่อความเป็นมงคลตอนนี้เวียนประทักษิณนะครับ รอบนะครับนะ เบ้านะที่จะหล่อองค์หลวงพ่อบึงสามพันองค์ใหญ่น้ำหนักสามตันนะครับตอนนี้อุปกรณ์ที่จะหล่อองค์หลวงพ่อบึงสามพันนะครับเบ้าหลอมนะเบ้าหล่อพร้อมแล้วณบริเวณพิธีช้างเข้าเชือกนะครับก็ได้เวียนประทักษิณเพื่อเป็นมงคลนะครับกับนะ การหล่อองค์หลวงพ่อบึงสามพันและงานสมโภชองค์หลวงพ่อบึงสามพันนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับเป็นบุญของพี่น้องเราชาวอำเภอบึงสามพันครับที่ได้นะมา ชมนะครับและได้เห็นนะครับ ช้างซึ่ง มีเครื่องทรงนะครับที่สวยสดงดงามนะครับก็อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพนะครับช้างเก้าเชือกนะครับที่ได้มีโอกาสนำมาให้พี่น้องเราได้ ชมกันนะครับในงาน สมโภชและนมัสการหลวงพ่อบึงสามพันประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบแปด ครับเริ่มแล้วนะครับขณะนี้ขบวนนะ พระพุทธเจ้า ยี่สิบเก้า พระองค์นะเข้าสู่บริเวณสนามที่ว่าการอำเภอบึงสามพันแล้วครับ
ลอง ครับขอบคุณท่านสมพรนะครับ ก็ขออนุญาตนำเรียนนะครับสำหรับรถขบวน พระนะครับที่เข้ามา ให้ท่าน ตั้งหลักนะครับแล้ว เรียงองค์พระ หันหน้าขึ้นทางทิศตะวันออกนะครับค่อยๆตีวงนะครับค่อยๆตีวงแล้วเข้าแถวเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับโดยมีท่าน สารวัตรโต้งนะครับแล้วก็ทีมงานจาก หนองแจงนะครับที่ดูแลเรื่องอความเป็นระเบียบความเป็นเรียบร้อยณสถานที่แห่งนี้นะครับขณะนี้ขบวน